สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้อั่นงานเฮาอยู่ชัยภูมินะครับมื้อนี้เฮากำลังเตรียมของที่ไป อ่าคอนเสิร์ตเต็มวงครับ อยู่ชัยภูมิ
เอา มายืนเบิ้งหยังกันเนี่ย
ศิลปินใหม่
โอ้ย
ศิลปินใหม่บอก
เพิ่นเป็นนักร้องไหม
ทำไมเรามาสมัครเป็นรถคุณบอก
โอ้ย
บอยเขาแจ็คเขาจะคว้าเบิร์ดนะเพชรนนตุนนี่
บอกยังไงเขียนน้ำตลอดที่สมุนี่กับรถเป็นรถตุนมันก็เลยติดสติ๊กเกอร์ซื้อ
โอ้ย
แม่ของน้ำเลยไอ้
รถ
น้องเมื่อนี้นะคะ จะไปงานอยู่ที่อำเภอหนองบัวแดงนะคะ จังหวัดชัยภูมิพี่น้องคะ
ครับผม
พร้อมกันแล้วสู้ถูสู้คน
และประเด็นคือมือนี้นะครับมือนี้
เออจังไหน
มือนี้
ผู้แดงนี่
มือนี้บ่มีหยังหลายอย่าบอกคุณยายว่า
เฮ้ยเฮ้ยเออเออเออ หัวแม่มือนี้อย่าง
มือนี้ครับหาชั่วโมงครับพี่น้องเต็มโบกเลย ชัยภูมิชัยภูมิบ้านเองนี่
เดี๋ยว
โคราช
ชัยภูมิมันจะมีสำเนียงของมันเด้ชัยภูมิเนี่ยของมันต้องไปถามที่จังบ้านไม่ใช่ที่จังชัยภูมิมันสำเนียงบ้านชัยภูมิชัยภูมิชัยภูมิมันมีสำเนียง
ไอ้ฉันหัวโหลดซะ
สิมีชัยภูมิ
เออ
ชัยภูมิงู
หมู
เอออันนี้นี่น้อย ที่เป็นแบบว่า
อันนี้แบบชัยภูมิ
คนเนื้อหลายแต่ว่าข่อยเนี่ยมันสีอยู่ใกล้ครับขอนแก่นมันก็เลยเป็นสำเนียงแบบผสมน้อย
ผสมผสานพี่น้องคะนะคะค่ะเอาเป็นว่ามือนี้เราจะเดินทางไปคอนเสิร์ตเต็มวงนะคะห้าชั่วโมง
แต่วันนี้มีไลฟ์กลุ่มปิดด้วยนะครับอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วได้นะ ใช่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาททอเก้าครับพี่น้องห้าชั่วโมงเต็มอิ่มบอกเลยในคำขึ้นนี่พิเศษเพชรนนตุนตลกไม่พร้อมด้วยมือนี้ด้วย
มีบอมือนี่มีบอจะเป็นเก๋บอย่านี่
นี่วะ
มี
ว้าย
ไหนขอ sample หน่อยหนึ่งคน
หนึ่งสองสาม
เย้ ทุกคนค่ะอย่าลืมนะคะซื้อบัตรกลุ่มปิดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อรอบพิเศษ
แมนรอบพิเศษ
รอบพิเศษนะคะพี่น้องเออราคาคือก่อนเหลือร้อยยี่สิบเก้าบาทนะคะซื้อมาฟังยังซื้อมาฟังพวกเขานี่ราคาว่ามันจะมีอย่างเกิดขึ้นแน่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันมีการโอ๊ยหลายอย่างหลายแนวนะคะพี่น้องซื้อมาฟังนะซื้อ
ซื้อมาบอกว่ามือนี้แอนนี่สิขายคำ
มาดูนะครับตำนานบทใหม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างที่จังหวัดชัยภูมินะครับอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทให้กำลังใจลูกหลานค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคในค่ำคืนนี้ด้วยนะครับพบกันครับ
น้องยูริก็มาแล้วพ่อออกเดินทางกับเพื่อนๆแล้วนะครับเจอกันที่ชัยภูมินะฮะบ๊ายบาย
มีการเดินทางไปงานอยู่ชัยภูมินะครับพี่น้องนี่คู่แน็กกับคู่น้ำบุญได้มานั่งรถกับแดนเซอร์นะครับ ตอนนี้เราก็จะพร้อมจะออกเดินทางครับพอกันมื้อนี้นะครับผมเต็มวงใหญ่พี่น้อง รับประกันความมั่นแน่นอนครับผม
มันแน่นอนมวนแน่นอนเลย โอ้ยผู้ใดมานี่ผู้ใดมานี่
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็พร้อมแล้วนะคะที่จะเดินทางนะคะไปที่ชัยภูมินะคะ เจอกันวันนี้ ห้า ชั่วโมง อย่าลืมซื้ออย่าลืมซื้อบัตรกลุ่มปิดด้วยนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท วันนี้มี อี พี พิเศษแล้วก็มีเซอร์ไพรส์บอกเลยว่าเพลงวันนี้ถูกใจแม่ๆแน่นอน ชุดวันนี้ถูกใจแม่ๆแน่นอนนะคะ เจอเลย